สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิลนะคะ ผู้หญิงศิวิไลค่ะ วันนี้มาในมาดของมาดามนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้ไลฟ์สดกันเท่าไหร่ เนื่องมาจากกลับมาจากอ่า holiday เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เกือบสิบวันแล้วเนาะก็มาดามมีความสุขมากนะคะ ได้ไปปลดปล่อยได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวในบางโอกาส แต่ตอนนี้ก็ยังต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เพราะว่าอยากมีชีวิตและความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เราก็ต้อง action และลงมือทำกันต่อไปค่ะ มาสั้นๆง่ายๆนะคะ มาดามแองเจิลนะจ๊ะ ผู้หญิงศรีวิไลค่ะ มาอัปเดตให้ชมให้คุณคุณหายคิดถึงกันนะคะว่ายังอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนจ้ะเดี๋ยวสำหรับลูกดวงนะคะของ Angela กับ Tarot นะคะ มีมาดามเป็นนักพยากรณ์ให้นะคะ สักครู่นะคะกำลังรวบรวม skill ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้ความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้นะคะเอาหน้าสวยๆใสๆมา say hello กันแบบนี้ว่า มาดามมีความยินดีที่จะนำเสนอนะคะ ส่งพร้อมส่งความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามมาดามแองเจิลแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผู้หญิงศิวิไลคนนี้นะคะ พร้อมให้อ่าอะไรดีล่ะ ความรู้นะคะให้ปัญญากับทุกๆคนนะคะ เราจูนผลบุญกันตรงนะคะ เข้าหากันได้แบบนี้ ง่ายๆโดยผ่านโลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคำอวยพรที่ให้ให้มาดามมีความสุขทั้งทั้งผู้ที่ inbox มาส่วนตัวและก็อวยพรกันหน้า Facebook เมื่อวันเกิดของอามาดามนะคะ เป็นวันเกิดที่สองค่ะ <laughs> คนอะไรก็ไม่รู้ ปีหนึ่งเกิดสองครั้งนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณในทุกๆความคิดถึงที่มีให้กันเสมอมานะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสต่อไปค่ะ รักค่ะ ให้วันนี้เป็นวันที่สวยงามของทุกๆคนนะคะ คนไทยทั่วโลกและคนไม่คนไทยก็มีความสุขได้เช่นกันค่ะมาดามแองเจิลนะคะ ผู้หญิงศรีวิไลค่ะ จากเมืองบาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ยังอยู่กับคุณเสมอนะคะ อยู่ในใจของคุณนะคะ ให้มาดามไปนั่งอยู่ในใจของคุณนะคะ มีปัญหาอะไรอยากทักอยากคุย inbox เข้ามาส่วนตัวได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ Goodbye นะคะ วันอังคารนะคะ happy ค่ะ